สวัสดีครับผม วันนี้ผมปามาดูครับ เข้าผู้ช่วยกันเนาะ
เอา
ครับ อันนี้เป็นน่านนะครับเนาะ ไม่ใช่น่านวันนั้นนะวันน่านวันนั้นนี่สูง
2-3 วันบ่
ครับ
2-3 วันบ่
อันนี้น่านแหมแปลงนะครับ นะ
มันแล้วแต่
ปามาดู อันนี้ของผู้ช่วยกันนะครับเปิดใจรถดำนาเก่าญี่ปุ่นนั่นนะครับ ปลูกเนาะ อันนี้เรามาช่วยกันปลูกเอางาน
ถ้าถึง วันก็200 ปลาย
ตัวนี้มาช่วยกันลงแขกครับ ของผู้ช่วยบนมี14ให้ภาษีเนาะ เปิ่นแบ่งปลูกกขอหน้านี่2 ไร่เกิง
ประมาณ ประมาณนะ200 ปลายถ้า
2 ไร่ครึ่งครับ
ร้อยนี่มันก็90 ปลาย
อันนี้เปิ่นเอามาลองเปิ่นว่าน่านแต่ก็ ขอ6
ร้อยอยู่
น่าน59เนาะครับเนาะ อันนี้เปิ่นเอามาลองพอ
แล้วพอมันมีส่วนลด
อันนี้ของเปิ่นบะสูงเหมือนของเจ้านั่นครับ ของเจ้าแรกนั่นที่ผมถ่ายลงไปให้ดูนั่นตัวนั้นสูงเนาะ อันนี้มันพอสูงครับ
ไว้มาได้กะหมอ
อันนี้เข้าเปิ่นเหมาะครับ เข้าเบื้องหลังออกงวงนะครับเนาะ แล้วก็ขอหกเมืองเฮามัน ออกปุ่นออกเพ่แต่ก็ขอน่าน ก็ขอ เตี้ยน่านนี่ครับมันออกเวยครับเนาะ เข้าเบื้องงามครับงวง
นั่น59
ครับ อันนี้ดูผู้ช่วยมันยืนนะครับเนาะ อันนี้ยังวัดใจได้อยู่ครับ ยังบัดสูงเนาะ ครับ อันนี้บัดสูง พอน่านเป็นไรครับผู้ช่วยงวงยาวครับ
คือเพลิด
ครับ ดูผู้ช่วยมาเทียบมือครับ งวงมานะครับเนาะ
นี่
งวงยาวครับ เหมาะครับเข้าบนเหมาะครับ ออกห่างออกทีจับพอดีครับ งามครับเข้าบนครับ ออก เป็นฟันเป็นเผือแล้วครับเนาะ
นี่กำลังออกส่วนเดียวนะ
ครับ
นัก
นี่กำลังออกแล้วครับเนาะ ตีสูงๆพุ่นหู้เป็นไรครับ ยังไม่ได้ไปดูเลยที่ผมถ่ายคือคลิปนั่นนะครับเนาะ ก็ขอน่านคลิปนั่นเนาะครับเนาะ แต่ก็ขอน่านนะนี่แหมแปลงครับ กล้าเหลือจากแปลงนั่นนะครับมาปลูก ครับของเปิ่นมานะครับเนาะ หรือว่าของขอนี่มี มันจะงามเลยของแตกอะจ้าจ้า ครับ อันนี้ก็ขอน่าน นี่ผู้ช่วยครับจวนผู้ช่วยมาดูนะครับเนาะ
ถ้าเป็นข้าวโค้งหกต่ำมันต้องต่ำเลย จุ่มมันต้องต่ำ
ครับ วันนี้ครับผมก็มีเพียงเท่านี้นะครับเนาะ ครับผมก็ขอลาก่อนนะครับผม
เต้านี่นะ
ขอบคุณครับที่รับชมและกดติดตามเพื่อกำลังใจนะครับเนาะขอบคุณครับ
หมวกข้างนี่